มีคำถามค่ะพี่แอมหนูรวยกว่าแฟนหนูมากเลยนะ หนูมีทั้งเงินที่ดินที่หนูได้จากพ่อแม่หนูมา มีชื่อบ้าน มีรถเป็นชื่อหนูหมดเลยค่ะพี่แอม แล้วก็ทุกอย่างอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเผอิญว่าหนูมาอยู่สวีเดนได้หลายปีแล้วค่ะ แล้วก็ตกหลุมรักกับผู้ชายนะคะ จะแต่งงานกันค่ะพี่ แต่ว่าแฟนหนูเนี่ยที่กำลังจะแต่งงานด้วยเนี่ยเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลยค่ะ แล้วก็มีลูกติดมาด้วยจากก่อนหน้านี้ หนูกะว่าจะแต่งงานกับเขานะคะ หนูขอคำแนะนำพี่แอมนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินต่างๆ ค่ะ โอเค ตอบสั้นๆ คือหนูควรจะทำสัญญาก่อนสมรสนะคะ äktenskapsförord นะ เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมนะคะหนึ่งเลย ถ้าไม่ทำ äktenskapsförord เนี่ย หรือว่าสัญญาก่อนสมรสเนี่ย แล้วหนูแต่งงานไปนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าแต่งงานที่สวีเดนอยู่ที่สวีเดนจะใช้กฎหมายสมรสของสวีเดนที่เรียกว่า äktenskapsbalk นะคะ ทีนี้มันแปลว่าทรัพย์สินทุกอย่างที่ไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนตัว หรือว่า enskild egendom นะคะ จะกลายเป็นทรัพย์สินสมรสร่วม giftorättsgods นะคะ ทีนี้มันก็จะมีคำถามมาบ่อยๆว่า พี่แอมแต่ว่าที่ดินหนูได้มาเป็นมรดกจากแม่จากคุณตาคุณยายหนูตั้งแต่ที่เมืองไทยนะคะ ตามกฎหมายไทยเนี่ยมันคือทรัพย์สินส่วนตัวนะ เพราะมันได้มาก่อนสมรสนะคะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้เราพูดถึงอย่างนี้มันจะมีกฎหมายที่เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายระหว่างประเทศเกี่ยวกับการแบ่งทรัพย์สินด้วยนะ แต่เอาแบบไม่ต้องลงลึกมากก็คือว่า ในกรณีที่เราอยู่สวีเดนแต่งงานที่สวีเดนจดทะเบียนที่สวีเดนใช้กฎหมายสวีเดน แล้วก็อยู่สวีเดนกันยาวๆเลยพูดงั้นเถอะ ดังนั้นเนี่ยกฎหมายสมรสของสวีเดนจะถูกนำมาใช้ในตอนที่แบ่งสมบัตินะคะ ในกรณีเลิกกันหรือเสียชีวิตหรืออะไรก็ตามนะ ดังนั้นเนี่ยใช้กฎหมายสวีเดนนะคะ เดี๋ยววิดีโอตัวหน้าจะมาบอกว่าแล้วเมื่อไหร่ที่จะใช้กฎหมายไทย หรือกฎหมายระบุอะไรว่าอันไหนใช้กฎหมายประเทศไหนนะคะ อันนั้นขอเป็นวิดีโอตัวอื่น โอเคไปต่อ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าทุกอย่างในชีวิตของหนูที่หนูได้มาก่อนมาเจอเขาระหว่างเจอเขาอยู่ด้วยกันมาทุกอย่างค่ะ เอามารวมกันแล้วหารสองนะ ทีนี้ถ้าเกิดการหย่าขึ้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเอาของเขาของเรามาบวกกันแล้วหารสองนะคะ ถ้ากรณีคู่สมรสเสียชีวิตก็จะต้องมีการแบ่งทรัพย์สินกันก่อนที่จะจัดการมรดกว่าใครจะได้อะไรนะ แม้ว่าทรัพย์สินของหนูเนี่ยจะอยู่ประเทศไทยก็ตามนะ แต่ก็อาจจะถูกนำมารวมในการแบ่งตามกฎหมายสวีเดนนะคะ เช่นเขาจะเอามูลค่าของของมานะจ๊ะประมาณนั้นนะ ทุกอย่างในชีวิตหนูบัญชีชื่อหนูอะไรคือเอามารวมกันหมดนะคะ อันนี้ขอพูดในกรณีปกติทั่วไปให้ชัดเจนนะจ๊ะ โอเค ทีนี้ต่อมาถ้าแฟนของหนูที่หนูจะแต่งงานเนี่ยมีลูกมาก่อน สถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไร อันนี้ยิ่งสำคัญกว่าเดิมเลยนะ เพราะว่าตามกฎหมายมรดกของสวีเดนที่ชื่อว่า Ärvdabalk เนี่ยเขาบอกว่าลูกที่เกิดจากความสัมพันธ์ก่อนหน้า หรือเรียกว่า särkullbarn เนี่ยมีสิทธิ์ได้รับมรดกทันทีของพ่อเขาไม่ต้องรอให้หนูเสียชีวิตนะคะ ดังนั้นในทางปฏิบัติเป็นอย่างนี้ ค่อยๆตามมันไปนะ ถ้าสามีหนูในอนาคตเนี่ยที่จะเป็นสามีเนี่ยเขาเสียชีวิตก่อน มันต้องทำ bodelning ก็คือแบ่งทรัพย์สินกันก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นลูกของสามีเนี่ยที่ติดมาเนี่ยก็จะได้รับมรดกทันที อันนี้เคยทำวิดีโอให้แล้วนะ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าถ้าหนูไม่มี äktenskap förord หรือว่าใบไอตัวสัญญาก่อนสมรสเนี่ย มันแปลว่าทรัพย์สินของหนูถูกนับรวมไงคะ เพราะว่าเราต้องเอาของเราทั้งหมดที่มีในชีวิตและของเขามาบวกรวมกันและหารสอง แต่ในกรณีนี้หนูมีเยอะกว่าเขามากเลย มันแปลว่าทรัพย์สินบางส่วนของหนูมันจะไปเป็นมรดกของลูกติดของสามีในอนาคตของหนูนะคะ อันนี้คือให้เข้าใจกันนะ ต่อมาคำถามคือ อ้าว แล้ว อี äktenskap förord เนี่ย สัญญาก่อนสมรสมันจะช่วยอะไรหนูได้บ้าง หนูสามารถทำสัญญาตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ระบุเลยค่ะว่าบ้านที่ดินในไทยทุกอย่างให้เป็นทรัพย์สินส่วนตัว หรือการลงทุนในอนาคตให้เป็นทรัพย์สินส่วนตัว เงินในบัญชีคือระบุทุกอย่าง บางคนเขาก็ระบุไว้เลยว่าทุกอย่างที่ได้มาก่อนหน้านี้ หรือระหว่างแต่งงาน ถือเป็นทรัพย์สินส่วนตัว เพราะว่าอีตัวของ äktenskap förord มันสามารถระบุได้เลยอะว่าอะไรบ้างที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัว อะไรบ้างที่เป็นทรัพย์สินสมรสนะคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเรามีอีใบตัวนี้แล้วเนี่ย เราสามารถระบุได้เลยว่าไม่ต้องแบ่งถ้าเกิดการหย่ากัน ของของฉันอันนี้อันนั้นอันนั้นไม่แบ่งนะคะ แล้วก็ไม่ถูกนับรวมใน bodelning ก็คือตอนกรณีมีคนเสียชีวิตอะนะ อันนั้นเราก็ไม่ต้องเอามาแบ่งนะคะ ทีนี้กรณีระหว่างประเทศอย่างที่บอกนะ สวีเดนกับประเทศไทย ถ้าท่านน้องนะจ๊ะมีทรัพย์สินในประเทศไทย แต่งงานตามกฎหมายสวีเดน พี่แอมแนะนำว่าหนูควรจะทำ äktenskap förord นะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะ ดังนั้นเนี่ยสั้นๆเลยนะคะ ถ้าหนูรวยกว่าแฟนหนูมาก มาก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 เลย แล้วในขณะเดียวกันแฟนมีลูกติดด้วยเนี่ย พี่แอมแนะนำว่าให้เขียนสัญญาก่อนแต่งเพื่อรักษาสิทธิ์ต่างๆของหนู แล้วก็ทรัพย์สินที่มีอยู่ที่ไทย หรือแม้แต่ที่อยู่ในสวีเดนก็ตามนะจ๊ะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายสวีเดนนะคะ หรือว่าวีซ่าหรืออะไรอื่นๆ สามารถติดต่อได้ตามภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ หรือว่าแอดไลน์มาได้ค่ะ